สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 กรกฎาคมนะครับ ตรงกับวันเกิด ผมแอดมินเพจลูกพระเจ้าตากนะครับ พอดีเกิดวันนี้ครับ ก็เลยมาทำบุญ ที่วัดครับ ถวายสังฆทาน ถวายภัตตาหารแก่พระ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถวายอาหารพระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เลย อยากตอบแทนแฟนเพจมั่ง ด้วยการเรามีของจะมาสมนาคุณเนาะที่ติดตามกันมา ทีนี้ของรางวัลมันมีน้อยครับ มีของรางวัลมีอยู่5ชิ้นนะครับ มี5ชิ้น ถ้าจะแจกทุกคนมันก็คงไม่ไหวครับ ก็เลยจะทำการ จับรางวัลเรือเป็นการจับรางวัลสุ่มรางวัลหาผู้โชคดี5ท่านนะครับ ที่จะได้รับของ โดยการให้เข้ามาลงชื่อนะครับ ลงหมายเลข ด้วยการเข้ามาลงหมายเลขใต้คลิป YouTube นี่ครับ กดเข้ามาดูเสร็จ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะ มันจะมีตรงข้อความของ YouTube นี่ครับ ให้ลงข้อความว่า สมมติเข้ามาดูคนที่1ก็ลง1เข้ามาดูคนที่2ก็ลง2เข้ามาดูคนที่3ก็ลงหมายเลข3ลงแค่หมายเลขแค่นี้ครับ พอถึงเวลาสิ้นเดือนเอาเป็นวันที่30แล้วกัน30 กรกฎาคมครับ30 กรกฎาคมผมจะมาจับฉลากหาผู้โชคดี ด้วยการเขียนหมายเลข สมมุติว่ามี10คน ผมก็จะเขียนหมายเลข1ถึง10ในโถแล้วก็มาจับฉลากแค่5ท่าน ดู5ท่านผู้โชคดีว่าใครจะได้รับของรางวัลนะครับ อันนี้ส่งฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ไม่ใช่การพนันนะครับ เพราะว่าเป็นการ สมนาคุณแฟนเพจแล้วก็ส่งฟรี หมดเขตสิ้นเดือนนี้นะครับ ของรางวัลก็ ดูตามภาพใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูว่ามีของรางวัลอะไรมั่งนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเพจลูกพระเจ้าตากและขอบคุณที่ ติดตาม YouTube ลูกพระเจ้าตากพากินพาเที่ยวครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามหรือกด Subscribe ก็ฝากด้วยนะครับ ติดตามชีวิตทหารไทย ติดตามชีวิตทหารชายแดนที่ YouTube ลูกพระเจ้าตากพากินพาเที่ยวครับ ขอบคุณครับ